โอ้โห อาหารเที่ยงของเด็กๆ วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นนะ เบเบซดใหญ่ไม่สนใจ นโมได้ถ้วยใหญ่สีเขียว
โอ้โหได้ถ้วยใหญ่
โอ้โห ดูพี่นานา นโมครับ อร่อยไหมลูก เด้ เอา ถ้าอร่อยยกมือเด้ ยกนิ้วโป้งขึ้นมาเร็ว แก้ว เบเบ้ โอ้โห นโม นโม อร่อยไหมลูก ยกนิ้ว ยกนิ้ว เย่เร็ว เย่
แต่น้องยกไม่เป็นเนาะ ดูสิ
แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ
ดูนี่
โอ้โห แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แต่เบเคยกินมาม่าคำใหญ่
พ่อมู พ่อมู โอ้โห พี่นานาก็ทรงผมนี่ก็เท่อยู่นั่นแหละ <laughs> พันหัวอยู่นั่น <laughs> ทรงผมเท่เนี่ย โอ้โห ดูนโม ดูนโมน้อย โอ้โห
นโมช้อนไม่ทันใจ
อันนี้น้องนโมนะครับ อร่อยครับ อันนี้เบเบครับ เบเบ ยกนิ้วหน่อยเบเบ อร่อยไหม ฮึบ ต่อไปพี่นานานะครับ โอ้โห ยกหันหน้าขึ้นมาหน่อยพี่นานา นี่นานา คนนานาคนตัวดำสาวเม็กซิโก สาวเม็กซิโก อร่อยมากเลยนะโม อร่อยมาก